มีเวลานับถอยหลัง 10 วินาที 4 3 2 1 0 ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้การนับถอยหลังผมใช้ OBS ในการนับถอยหลัง วันนี้นะครับผมจะมาสอนการทำตัวนับถอยหลังแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าผมทำยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนับถอยหลังนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำหน้าแบงค์ไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้ว วันแรกเว้ยไม่ใช่สิ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับเราต้องสร้างเทคนะครับ สร้างเทคไว้ก่อนนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า timing นะครับ เสร็จแล้ว timing เนี่ยเราพิมพ์ไปเลยว่า 00 นะครับ พิมพ์ 00 นะครับ แล้วก็เลือกสีได้เลยตามใจชอบนะครับ ผมจะเอาสีแดงเมื่อสักครู่แล้วกัน แล้วก็พื้นหลัง สีฟ้าสวยๆหน่อย หรือไม่มีก็ได้นะครับ พื้นหลังเนี่ย โอเค จะเป็นแบบนี้นะ โอเคผมเอาประมาณนี้แหละ ให้มันตัดกันหน่อยๆนะครับ แล้วก็เอามาไว้ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้ว ทำยังไงต่อนะครับ ไปที่ Tool ครับ แล้วก็ไปที่ Script นะครับ ทีนี้มันก็จะมีให้เราเลือกอยู่ สมมุติว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ในหน้าของเพื่อนๆหน้าอาจจะ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม อันนี้ก็คือสคริปต์เก่า อันนี้ก็เราอยากจะบวกสคริปต์ใหม่ หรือสมมติว่าของหน้าจอทุกคนนะครับ มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็กดบวกนะครับ แล้วก็ในโปรแกรมนะครับ มันจะ auto ไปที่ library ที่เขาเก็บไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกตัวที่มันเป็น เขาดาว นะครับ โอเค ทีนี้เขาดาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว default มันจะอยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับ ทีนี้ผมจะเอาแค่ 60 วินาทีก็คือ 1 นาทีนั่นเอง 1 นาทีก็คือ 60 วินาทีนะครับ แล้วก็ text source นะครับที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็คือ timing นะครับ เราก็เลือกที่ timing นะครับ โอเค ทีนี้ตัวจอแสดงผลมันก็เริ่มมาแล้วนะครับ ทีนี้ทำยังไงได้บ้าง ถ้าสมมุติว่ามันหมดเวลานะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า starting soon นะครับ นี่ผมเอาแค่ พิมพ์ไว้หรือไม่เอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้มันหายไปเลยก็ได้นะครับ โอเค อันนี้สมมติว่า reset ใหม่ รีเซ็ตใหม่แล้วก็มากดมันก็ไม่ค่อยสะดวกในการทำงานใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมไปตั้งค่าอย่างนี้ดีกว่า กด close ไปครับ เสร็จแล้วเรามาจัดหน้าค่าตาของมันว่าในช่วงวินาทีที่เราต้องการนั้นน่ะเราจะเอาแค่ หลักวินาที หลักนาทีหรือหลักชั่วโมงนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะเอา1ชั่วโมงนะครับเราก็เพิ่มเป็น60นาทีนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือนาทีนะครับ60นาทีคือ1ชั่วโมงนะครับ สมมติ120นาทีก็คือ2ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะเอาแค่1นาทีก็พอ เพราะว่าเวลาเราจะเริ่มรายการอย่างเงี้ย10นาทีพร้อมที่จะเริ่มอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เรา10นาทีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขมันก็จะปรับเปลี่ยนตาม ที่เรา ตั้งค่าไว้นะครับนาทีเท่าไหร่1นาที2นาที5 3นาที4นาที5นาทีเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับทีนี้ผม ต้องการแค่1นาทีนะครับแล้วก็ตัวเทคไม่ต้องเอาเลยก็คือจะให้มันหายไปอัตโนมัติแล้วก็เข้ารายการอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เรากดป้าบ มันก็จะเป็น คำสั่งการนับถอยหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมจะเอาแค่ ตัววินาทีนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัววินาทีนะครับผมก็จะ กด alternate แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะครับเลื่อนตรงนี้ไปเพื่อที่จะเอาตำแหน่งที่มันพอดีให้มัน balance หน่อยนะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงกลางนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนประมาณเท่านี้ นะครับ แล้วแต่ทุกคนจะนำไปใช้งานว่าเอาไปใช้ในตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็ยังไม่โอเคใช่ไหมมันก็ยังไม่ balance เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ตัวศูนย์ โอเค5 4 3 2 1 0หายไปแล้วเรียบร้อยรายการเปิดเรียบร้อยครับผมทีนี้ผมอยากจะให้มัน มี hotkey หมายความว่าถ้าเรากด อะไรปุ่มใดๆก็ได้นะครับแล้วก็ให้มัน reset กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับเราก็ไปที่ hotkey นะครับ ไปที่ setting นะครับตรงนี้นะครับ setting ตรงนี้นะครับแล้วก็ กดเข้าไป นะครับแล้วก็มาที่ hotkey นะครับแล้วก็เลื่อนหา คำว่า reset timer นะครับเห็น reset timer ไหมครับ ผมจะเอาไปเป็นเลข สมมุติว่าเอา ตัวศูนย์แล้วกัน number 0นะครับ 0 0 0 ตรงคีย์บอร์ดนะครับ0 0 ตรงคีย์บอร์ด กับ 0 ที่ number lock มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวเลขกด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บวกลบ dot อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมกดเป็นเลข0นะครับ เพื่อที่จะรีเซ็ตมันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ ผมกดเลข0ปับ นะครับ มันก็จะเริ่มที่นาทีที่เราเริ่มก็คือ 1 นาทีก็คือหมายถึง 60 วินาทีนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ได้ตัวนับถอยหลังด้วย OBS เรียบร้อยแล้วครับ